ประเด็นการเสียชีวิตของพ่อใหญ่แดงหรือว่าตาแดงอย่างเป็นปริศนาคากองเพลิงเนี่ยคือหลายคนบอกเอ๊ะแปลกๆนะคนเราจะฆ่าตัวตายหรือว่ายังไงนะฮะเพราะว่านอกจากจะถูกเผาแล้วเนี่ยนะฮะยังมีมือถูกมัดยังมีสายไฟลวดมัดมือมัดคอมีมีดปลายแหลมที่เหน็บอยู่ข้างศพด้วยครอบครัวก็ไม่เชื่อว่าพ่อใหญ่แดงเนี่ยจุดไฟเผาตนเองแต่ว่าล่าสุดนะครับคุณผู้ชมตำรวจก็ต้องตามหาแล้วก็สืบสวนต่อมีการเรียกคนใกล้ตัวโดยเฉพาะปุ้ยลูกสาวคนเล็กที่ใกล้ชิดกับพ่อใหญ่แดงมาสอบปากคำเป็นรอบที่สามแล้วฮะนี่ฮะรอบแรกเนี่ยนะครับก็คือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หลังจากที่เกิดเหตุรอบที่สอง สามกุมภาพันธ์เป็นวันชาปนกิจของพ่อใหญ่แดงซึ่งตอนนั้นเนี่ยสอบหลายชั่วโมงแล้วคือทีมข่าวใหญ่ช่องแปดของเราบอกได้ยินเสียงเลยนะเสียงปุ้ยร้องไห้เนี่ยร้องไห้หลายรอบไม่รู้ว่ามีการถามจี้จุดหรือเปล่าเพราะว่าร้องไห้สะอึกสะอื้นตลอดเวลาแต่ทีมข่าวใหญ่ของเราสังเกตตรงไว้บอร์ดอ่ะบอกแบบนี้มันมีการเขียนข้อมูลในการตรวจสอบเชิงลึกนะครับเป็นประวัติการค้นหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตแท็บเล็ตของปุ้ยนี่แหละ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มกราคมนี่ฮะมีการขอสินเชื่อแบบไม่มีสลิปเงินเดือนการขอสินเชื่อกู้ยืมเงินของผู้สูงอายุต่างๆแล้วที่สำคัญข้อมูลที่น่าสงสัย สามสิบ มกราคม ในแท็บเล็ตมีการค้นหาคำว่ากินยาฆ่าหนูหรือยาเบื่อหนูด้วย
อ่า
อืม หาทำไมไม่รู้เจตนารมณ์ของปุ้ยว่าค้นหาคำว่ากินยาเบื่อหนูเนี่ยไปเพื่ออะไรตำรวจบอกว่าปุ้ยเองลูกสาวก็พูดจาวกไปวนมานะครับดูมีพิรุธบางประเด็นปุ้ยสอบปากคำเนี่ยถูกสอบตั้งต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนดึกดื่นแล้วก็ช่วงนึงเนี่ยฮะนี่นำตัวปุ้ยออกมาจากห้องสอบสวนนะครับทีมข่าวก็พยายามถามว่าปุ้ยเนี่ยกังวลอะไรหรือเปล่ายืนยันนะฮะว่าไม่ได้ฆ่าพ่ออยู่หรือไม่ปุ้ยไม่ตอบคำถามสักคำเลยฮะพอเข้าห้องสอบสวนไปก็เอาเสื้อที่มีฮู้ดเนี่ยที่มีหมวกเนี่ยคลุมหน้าเอาไว้ไม่ให้เห็นสีหน้าสีตานะครับตอนสักช่วงเย็น หกโมงสี่สิบห้า นาทีตำรวจนำตัวปุ้ยออกจากห้องสอบสวนฮะแล้วก็พาขึ้นรถเก๋งมายังจุดเกิดเหตุแล้วก็มาที่ข้างกระท่อมไม่ให้ปุ้ยเนี่ยลงจากรถแต่อย่างใดนักข่าวมาถึงปุ๊บโอ้โหพอนักข่าวมาชาวบ้านรู้ก็มารุมดูนะครับอยากรู้ว่าเนี่ยไม่ทำแผนอะไรหรือไม่สักสิบห้านาทีนำตัวออกไปเรียบร้อย มาถึงโรงพักครับทีมข่าวใหญ่สังเกตเห็นว่าปุ้ยเนี่ยไม่ลงจากรถจนช่วงสี่ทุ่มครึ่งก็เลยพาปุ้ยแล้วก็เจมกลับบ้านนะครับนี่ฮะคุณผู้ชมถ้าย้อนย้อนดูแล้วเรื่องนี้ทางด้านของตำรวจพนักงานสอบสวนเนี่ยมีการเชิญตัวญาติลูกสาวคนเล็กมาก็ทราบว่าผู้ตายพ่อใหญ่แดงเนี่ยมักจะกินเหล้าเป็นประจำแล้วก็นอนพักที่กระท่อมอยู่คนเดียวไม่เคยมีเรื่องทะเลาะกับใครสาเหตุเพลิงไหม้แล้วก็การเสียชีวิตตอนนี้ยังไม่สามารถสรุปได้แต่ทีเนี้ยเราไปคุยกับทางด้านของเจ้าหน้าที่มูลนิธิสมาคมเมตตาธรรมทิพย์สถาน ก็บอกแบบนี้ฮะมีความผิดปกติหลายอย่างเรื่องแรกเลยก็คือข้อมือศพถูกสายไฟพันเอาไว้หลายทบด้วยกันลักษณะแบบนี้คนตายทำด้วยตัวเองไม่ได้
อืม
ถูกไหมมันแปลกๆนะอย่างที่สองวางขาของศพไปเจอมีดเล่มใหญ่คล้ายเอาไว้ป้องกันตัวหรือไม่แล้วก็พบว่าหน้าอกเนี่ยมีรูขนาดใหญ่แต่ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรนะครับแล้วก็ช่วงที่ตำรวจเชิญตัวปุ้ยมาจุดเกิดเหตุปรากฏว่าปุ้ยกับสามีสีหน้านิ่งเฉยฮะ ไม่มีการร้องไห้อะเจอ จุดที่เกิดเหตุแล้วนิ่งเฉยจริงๆนะฮะแล้วก็เขาบอกว่าไม่มีอาการสลดกับคนเป็นพ่อสักเท่าไหร่เลยจึงมองว่าความนิ่งของปุ้ยเป็นเรื่องแปลกวันนี้นะครับล่าสุดตอน สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมาตำรวจก็เรียกตัวปุ้ยมาที่โรงพักมาพร้อมเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะฮะทำการเก็บ ดี เอ็น เอ ของปุ้ยเจ้าตัวพยายามที่จะหลบหน้านักข่าวตอนนี้ยังอยู่ที่สถานีตำรวจสภ.คล้องชัยนะฮะ เรื่องนี้แปลกเดี๋ยวรอผลสรุป ดี เอ็น เอ ของตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะฮะว่าสรุปแล้วเนี่ยมันเกี่ยวโยงกับหลักฐานที่เจอในจุดเกิดเหตุหรือไม่นะฮะ